ครับวันนี้มาอยู่กับ โตโยต้า Lexus โอ้โหดมากนะคันนี้ป้ายแดงแปดล้าน นะฮะป้ายแดงแปดล้านปีตัวนี้เป็นปี สองศูนย์ศูนย์สามนะฮะปีสองพันสาม นะครับเป็นสองศูนย์ศูนย์สามนะครับ Option เต็มเลย เบาะไฟฟ้ามองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเบาะไฟฟ้า memory สามจุด ดูเบาะไฟฟ้าดิแปดล้านเหรอเนี่ยพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะ cruise control นะฮะ กุญแจนะครับ กุญแจเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กุญแจรุ่นใหม่แล้ว นะครับภายนงภายในลายไม้กิ๊บกิ๊บนะฮะ ลายไม้กิ๊บกิ๊บเบาะหนังเดิมนะฮะอันนี้ไม่ตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยซ่อมเลยนี่ซ่อมตัวนี้ตัวเดียว เปลี่ยนผิวหน้า เพราะว่าคนขับ นะครับเราขายหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ขายเอาไวผม อ่าไม่ใช่นะก่อนขายเนี่ยเข้าศูนย์นะเช็คศูนย์ออกมาจากศูนย์เมื่อวานก่อน แล้วก็ผมก็ไปขับมา ช่วงลงช่วงล่างเนี้ยบหมด ช่วงล่างเครื่องเกียร์แอร์เย็นเจี๊ยบขับนิ่มมากสำหรับใครที่เคย พูดว่ายังไงอ่ะต้องแบบสำหรับผู้ใหญ่ที่แบบเคยแบบอยากได้นะฮะหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนี่ราคาแบบ นะฮะ ประตูดูดนะฮะ ประตูดูด ประตูดูดสี่บานใช้งานได้ปกติ ประตูดูดสี่บาน นะฮะประตูดูดสี่บานกุญแจ keyless นะครับฝาท้ายก็ดูดนะฮะ ฝาท้ายก็ดูด Lexus LS 430 นะครับ ป้ายแดงแปดล้าน นะครับมีม่านโค้งม่านข้างปีสองพันสามที่แบบเทคโนโลยีมาใหม่เทคโนโลยีมาเร็วนะฮะ เทคโนโลยีเทคโนโลยีแรกๆเลยนะครับดูลายมงลายไม้กิ๊บกิ๊บนะฮะเบาะตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยขาดนะเบาะหลังก็คือจะนั่งน้อยหน่อยนะครับพรมเพิ่มนี่คือสะอาดนะฮะคันนี้เราไม่ได้รื้อทั้งคันนะครับเพราะว่า เพราะว่าเขาสะอาดอยู่แล้วนะครับม่านหลังไฟฟ้านะครับ ม่านหลังไฟฟ้า นะครับประตูนี่กึบกึบเลย ประตูนี่กึบกึบเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ ว้ายลืม <coughs> เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ครับลืม ลืมสตาร์ทเดี๋ยวไปดูเร็วๆกันนะไปเร็วๆกันไมล์สองแสนนะฮะเนี่ยเห็นไหมพวงมาลัยไฟฟ้าเห็นไหม เห็นไหมพวงมาลัยไฟฟ้า เครื่องเครื่องนิ่งกิ๊บ นะฮะสตาร์ทอยู่นะฮะ นะครับสตาร์ทอยู่นะเครื่องนิ่งกิ๊บ เห็นสายพานทำงานไหมฮะ เครื่องอ่าเครื่องนี่เปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนเครื่องแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าหลายปีเนาะเขาก็เลยยกเครื่องเปลี่ยนเลย นะครับยกเครื่องเปลี่ยนเลยลงเล่มเรียบร้อยเครื่องบล็อกเดิมสเปคเดิมนะฮะ เครื่องบล็อกเดิมสเปคเดิมเพราะเครื่องตัวนี้เยอะอยู่แล้ว เชียงกงญี่ปุ่นเยอะแยะนะฮะ เชียงกงญี่ปุ่นเยอะแยะล่าสุดช่วงล่างก็ ย้อนกลับไปเมื่อหกเดือนที่แล้วช่วงล่างก็ เซ็ตใหม่ยกใหม่ทั้งแพนะครับทั้งแพก็ไม่แพงนะครับ ทั้งแพนี่เช็คได้เลยครับตอนนั้นผมสั่งให้ ผมสั่งให้ประมาณสัก แปดพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย เองทั้งแพนะฮะ ทั้งแพนะครับ ทั้งแพนะฮะพวงมาลัยไฟฟ้าเห็นไหม พวงมาลัยไฟฟ้าไปดูรอบคันกันแบบเร็วๆโอ้ยสามนาทีแล้วเหรอ <coughs> ปกติผมทำวิดีโอไม่ ไม่ไม่เกินสามนาทีนะ พอดีคันนี้แบบ Option เยอะหน่อย นะครับป้ายแดงแปดล้าน นะครับ ก็ตัวถังเดิมหมดนะหน้าหลังซ้ายขวาเดิมหมดไม่มีชนไม่มีกระแทกใครที่แบบผู้ใหญ่คนไหนที่แบบ เคยสัมผัสนะครับก็ราคาตอนนี้โคตรจะจับต้องได้เลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะจับต้องได้เลยแล้วรถผมขับมาแล้วดีมากขับดีมากถ้าไปต่างจังหวัดผู้ใหญ่นี่รู้เลยว่า ความไม่เหนื่อยกับความเหนื่อยกับรถเล็กกับรถใหญ่นี่ต่างกันมากตัวนี้นี่ถ้าขับไปต่างจังหวัดนี่นะได้ความสบายนิ่มมากนะครับแล้วเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยขับแปดร้อยโลเก้าร้อยโลพันหนึ่งพันโลก็ไม่เหนื่อยนะครับแตกต่างกันมากนะครับผมเคยใช้แล้วก็เหมือนกับซีรีส์เจ็ดนะฮะ เหมือนกับซีรีส์เจ็ดนะครับซีรีส์เจ็ดก็มี นะครับและ ซี แอล เอส นะครับนิ่มมากช่วงล่างเขาระดับรถ หลายล้านอย่างนี้นะฮะ ระดับรถหลายล้านอย่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะขายสดอย่างเดียวนะครับราคานี้จับต้องได้แล้วนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเข้ามาข้างในนี่คือตัดเสียงรบกวนเลยนะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ จะไม่ได้ยินเสียงรถอะไรเลย นะครับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย สวยนะครับภายนอกภายในนี่คือยังกริบอยู่เลย นะครับยังกริบอยู่เลยนะครับก็มีบ้างนิดหน่อยคอนโซลคอนโซลนะฮะ คอนโซลคอนโซลแต่ลายไม้สวยมาก โอเคครับขอบคุณครับ